มาปั้นเอามันขึ้นมาใหม่ดิ
เฮ้ยคันนี้เลย
มีมันได้แถวนี้เนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเด็กแก๊งของผมไปขี่รถเล่นกันนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมบอกเลยถ้ามาตรงนี้นะกระหน่ำ
นี่มันรถตำนานเลยนี่หว่า
นะ
แน่นอน
อย่างนี้ต้องติดไฟท้าย
อืม
คุณอยากติดคุกเลยดิ
เนี่ย
อยาก
อยากติดคุก
สงสัย สงสัยอยากเล่นไปคายโย
คุณอยากติดคุกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมันแรงเกิน ต้องปิดผนึกไว้ก่อน ถ้ามันแซงเมื่อไหร่บึ้มแน่
โอ้โหโหดอีกแล้ว
โหดเกินทำไมคนนี้โหดจังอ่ะ
โอ้ย
นี่ไง ปิดผนึก
ผมจะ
นี่ไง
ปิดผนึก
ปิดผนึก โดนโดนผมปิดผนึกก่อนละดิ
อย่านะอย่าให้ต้องกดนะ
อะไรพี่อะไร เออไม่ได้เจอผมนานลืมไปแล้วเหรอ อยากโดนเหรอ
โดนยิงซ้ำๆมันเป็นยังไงอ่ะ
เออโดนยิงซ้ำๆเป็นยังไงอ่ะ ไม่เจอกันนานโถ
ฮะ
ใส่จะลิ้มรสคู่แฝดอีกแล้วมั้ง
เฮ้ยพี่อีกคันมาแล้ววะ
จริงพี่รออะไรอ่ะ
ไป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  ไปกันดีกว่า
รออะไรอ่ะ
รู้จักคู่แฝดป่ะให้
นี่เฮ้ย
พี่การพี่การเขาอยากเล่นแล้วไม่ไหวแล้วไป
เครียดแล้วไป
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผิดคนให้
เอาผิดคนเหรอพี่โทษโทษ
เออ
ปะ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 
อ่ะ ขึ้นรถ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 
เฮ้ยนี่มันซูเปอร์ตัวแดงคู่ใหญ่ของเขานี่หว่า
ตัวแดงตัวใหญ่ ข้างหลังมาแล้วหลังมาถีบล้ออย่างเดียว
รออะไรอ่ะ ขับไปไหนเลยพี่
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิด้วยนะเออนั่นน่ะสิ เดี๋ยวไปเราเดี๋ยวไปหน้าคาสิโนก่อนไหมเดี๋ยวค่อยซัดกัน
ไม่ขับไปอุบลเลยขับยาวไปเลย
เอายาวเลยเหรอตั้งแต่ล่างสุดเลยนะ
เอ้ยจริง
มาร์คมาร์คอุบลก่อนแล้วกัน
ขับอย่างเงี้ยแหละพี่
อ่ะสิบสองไมล์นะ mark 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 กัน
มาร์คมาร์คอุบลก่อนนะ
ไปที่ไหนครับที่ไหนครับ
อุบลอุบลอุบล
อ๋อ
อุบลอุบลราชธานีอ่ะ
เออ
นี่เหรอ
เออ
อุบล
ขับขับตามขับตามเนี่ยขับตามไอ้เส้นของมันเลยนะ
อ้าว
อ่ะ
ที่ไม่ต้องขึ้นสะพานอ่ะ
อ่ะ
โอเค
เอายัง
เอาเลย
เดี๋ยวปาระเบิดเลย
เอาเลย
ดูระเบิด
ระวังโดนข้างหน้านะ
ไปเว้ย
ไป
คันแดงดูทรงมีของใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่มีของเดิม
ของเดิมๆของเดิมๆด้วยเฮ้ยไม่ขึ้นสะพานไม่ขึ้นสะพานนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยคันหลังอะไรมา เอ้ยเอ้ย
ๆแล้ว
<laughs>
ไปเลย
หลงมาขี่กัน
ตามแมปเลยตามแมปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอากลับกลับมาขึ้นสะพานไหม
นี่แหละ
กลับมาขึ้นสะพานเลย
เขาเขาหลงกันขึ้นสะพานไปแล้วอ่ะ
มาได้ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลยไปไปไป
คือจะพาเหรอ
โอเคทางไหนก็ไป
เอาเลยพี่ไม่ไรเจอเจอกันอุบล
ไปไปเจอกันไปเจอกัน
อะไรวะ
เมื่อกี้ตกลงกันว่าเมื่อกี้ตกลงกันว่าไม่ขึ้นสะพานแล้วขึ้นกันเฉย
รวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
<laughs> ผมผมก็ยังบอกอยู่นะ
แล้วไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
โอ้แล้วไอ้ซูเปอร์แดงนำด้วยไปให้ซูเปอร์แดงนำได้ยังไง
จริงจริง
แน่นอน แทงในตำนานเลยพี่
<laughs>
พวกวันเขานะ
เออ เอาใหญ่เลย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้
รถผมมันโคตรหนัก
โอ้ย เดี๋ยวรถไล่เบามาแล้ว
ใช่ครับพี่ โอ้โหเรียบร้อย
เออเดี๋ยวรอดีกว่าไม่มีเพื่อนเลย
เฮ้ยไปเก่งซะแล้ว
เกินไปเปล่า
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีไม่มีเพื่อนหรอกไปอยู่คนเดียวนะครับอะ
<laughs>
เอาเหรอ จริงปะ
ก็ไปอ่ะก็ดูแมพสิ
ก็ไปคนเดียว
เอา
เพื่อนไม่ครบนี่หว่า
นี่ไงไม่มีเพื่อนนี่ไงไปไหนอ่ะ
ไปไหน
ไปไหนอ่ะไม่มีเพื่อนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้ถึงเดี๋ยวก็ถึง
เดี๋ยวก็ถึง
ไปทางไหนอ่ะเราอ่ะ
เอ้ยถึงคนสุดท้ายโดนโดนบึ้มนะเว้ย
เอาดิเอาดิมาดิ
มาดิมาดิด้วย เออถึงคนสุดท้าย
ผมต่อให้ก่อนผมบอกผมอ้อมให้เลยอะ
ถึงคนสุดท้ายโดนเผานะเว้ย
เผาเลย
นี่เผาเลยเผาเลยสักตัว
เผาเลย โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันแบบมันอยู่ข้างบนกันวะ
เหมือนมันอยู่ข้างบนกันวะ
อ่าโดนเผาไปโดนเผาไปไป
โดนเผาหรือเปล่าเนี่ยเห็นแววนะ
อะไร เห็นแววแล้วเห็นแววแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยมันตัดมาว่ะ
เฮ้ยเขามาว่ะ
บอกแล้วผมอ้อมมาผมอ้อมยังตามทันอ่ะ
โอ้ โห
เฮ้ย
ก็ว่าไปก็ว่าไปเราเราขับแต่ทางตรงอ่ะเราไม่ได้เลี้ยวอะไรเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วเราเลี้ยวดูจากทรงเราก็หลุดแล้ว
ธรรมดา
ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย
ไม่เคยหวั่น
เฮ้ยเหมือนพี่การโอ้โหนึกว่าพี่การจะอันดับท้ายๆน่ะโอ้ยติดตูดเลยนี่หว่า
เฮ้ย นี่
เออ
นี่
ข้างหลังมาเร็ววะ แรงจัง ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ อยาอยา คันเหลืองอยา
ไม่ครับ
อย่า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 
ร้องร้อง
เหรอ
ร้องแล้ว
ร้อง
ไหนอะโซฟาโซฟาตัวแรงอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> หายจากแมปไปแล้ว
อยู่ไหนอะโซฟาตัวแรงอะ
เบรกดิ
เด็กดิ
นี่ผมจอดรอนะเนี่ย
เบรกดิ
เปิด minimap ดูแล้วเนี่ยซูเปอร์ตัวแรงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยคุณจะแซงดิไม่ให้แซง ไม่ให้แซงอ่ะอย่า เอ้ยเอ้ยไม่ให้แซง
ไปเขาซุปเปอร์ตัวแดง
เดี๋ยวขับกับซูเปอร์ตัวแรงสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
แหมแล้วตัวเองมีในตัส
โอ้ยยังไม่ได้กดเลยพี่ในตัดอ่ะ
ยังไม่ได้กดเลย
และจริงก็กดดีไอ้น้อง
เอาไม่ว่ากันไม่ว่ากันไอ้น้อง
<laughs>
อัดน็อตกดอัดน็อตอัดน็อต
เฮ้ยนำสามห้าศูนย์แซดด้วยเหรอซูเปอร์แม่งเอาจัดเลยวะ
ไม่ใช่ใช่นำนำ
โอ้โหแม่งแรงจัดเลยวะระยะยาวอะ
โอ้ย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 
ไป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 เลย
เฮ้ยพี่การแซงงั้นอ่ะ
ไปเลยไป โอ้ยโทษพี่โทษโทษ
โทษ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 
เฮ้ยเอา
แหม
วัดแม่งหลุด
ทีชนคนอื่นขอโทษนะ
หลุดเลยอ่ะวัดหลุดเลย
อะไรพี่อะไรนะสัญญาณไม่ค่อยดีเลย
รอดมาหลุด
ไม่ตั้งเลย
วัดมาหลุด วัดมาหลุดดูวิว่าใครอันดับสุดท้ายอ่ะ
ผมที่สองปะ
เฮ้ยเฮ้ย ดีเอ็กก่อนดีกลายเป็นดีเอ็กได้ไงอ่ะไม่ใช่ เฮ้ยพี่สอนได้ไงอ่ะ ไม่ใช่โดยพี่แทน <laughs> โอ้โห พี่สอนกับพี่แทน
ไม่ไงเราไม่ได้เริ่มพร้อมกันไง
ไปหลงทาง
พี่พี่สอนกับพี่แทนไปอ่อนให้ไง
เออ มาพี่โอ้โหมาอ่อนอะไรให้ซูเปอร์ตัวแรงผมเนี่ย
เด็กๆเด็กๆมันก็ยิ้มมาเลย
เออเนี่ย ไม่หยุดเลยเนี่ย
แบบยิ้มไม่หุบเลย
แหมตีชนสามห้าศูนย์นี่แบบขอโทษพี่
เฮ้ย
อะอะไรนะไม่มีนะไม่มีนะอะไรนะ
เลย ใส่เลยอ่ะ
อะไรนะอะไรนะสัญญาไม่ค่อยดีเลย
ต้องรอต้องรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนพร้อมอะครับมันพร้อมแค่สองสามคนไม่ได้
อ่าบอกบอกแล้วกันครับทักบอกแล้วกันเดี๋ยว
ครับ บอกอยู่แล้วครับจะ
บอกผมบอกผมล่วงหน้าหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวผมบอก
ไปเล่นอีกบ้าน
ผมบอก Discord อยู่แล้วผมบอก Discord ให้ก่อนอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมไปเล่นอีกบ้านหนึ่งบ้านนี้เน็ตมันช้าหน่อย
ครับ
ไอ้คันแดงมันเหงาหรือเปล่าวะ
มันไม่ได้มาเล่นนานไง
ผมไม่ได้เหงา
ไป
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
เห็นไม่ได้
มาพี่ขับไปไหนดีรอบนี้
คิดอยู่
ซิโนไหม
คิดคิดอยู่คิดคิดอยู่สองอันว่าจะไปสิงช้ามันก็ปล่อยบ่อยแล้วหรือจะไปขึ้นเขากันดี
ซิโนไหม ไม่โดนครับโดนครับ มันลั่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 น
แล้วแต่เลยพี่ได้หมด
เอาอะไรดีครับ
ขึ้นเขาไป
ไปคาสิโนภูเขาคาสิโนไหม
เออขึ้นเขาดีกว่าเพราะว่าเราไปสิงช้าบ่อยแล้วไง
เขา
ภูเขาแล้ว
เออขึ้นเขาเฮ้ยเจดี
ใช่แล้วพี่
เขาภูเขา
เอ็มขึ้น
อย่าเลยเหนื่อย
ลำบาก อ่ะเล่นกี่ชั่วโมงอ่ะ
เหนื่อย
ความความพยายามโคตรสูงอะตอนนั้นอะ
อะไรพี่สอนเอารถรถเมล์ขึ้น
ปะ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 พวกเรา
ขึ้นฝั่งไหนก็ได้พี่ได้หมดอะ
ฮะขึ้นนี้ก็ได้ขึ้นนี้ใกล้ดีไอ้ลงไม้อะ
อ๋อลงมา
อ่ะพักกันเลย
เรียกรถกัน
เอางี้ดีกว่าเราไป เราซัดเราซัดกันขึ้นจนขึ้นเขาเลยนะแบบไม่มีรอเลยนะ
โอเคได้เลยพี่
ใครใครถึงคนสุดท้ายไปโดนเผาบนนั้นแล้วกัน ไปโดนฌาปนกิจบนนั้นแล้วกัน
บนบนเขาไหนเขาเนี่ยเหรอ
ไอ้เขาข้างบนอ่ะเขาข้างบนไอ้ที่มันมีเออเขาสูงสุดอ่ะ
ของสูงสุดอะ ที่มีให้โดดอะ
ที่มีให้โดดเออ
อ๋อเขาโดดร่มใช่ปะเขาโดดร่ม
อ่ะ
เขาโดดร่ม
อ่ะเนี่ยสูงสุดต่อหน้าเราเนี่ย
จำได้ละจำได้ละ
แต่เราวิ่งไปลงไม้ก่อน
อ่ะเดี๋ยววิ่งเราวิ่งวิ่งไปลงไม้ก่อน
หมั่นไส้ว่ะ
เราไปแบบไม่ลองอะ
ได้อื้อไอ้เหี้ย
ไปพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราดูไฟ
โอ้วิ่งไปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูไฟนะ
ไอ้สูบป้าแดงนี่มันห้าวจริง
โอ้โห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 
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครไปทำอะไรวะเนี่ยไอ้ซุปเปอร์แดงปะเนี่ย โอ้โห
อะไรเขาเนี่ยอย่างอย่างนี้อย่างนี้ต้องโดนนะเนี่ยเข้ามาทำอย่างนี้เนี่ย
อัพ
ต้องโดนนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแดงเอาเลยนะพี่พี่ดูไฟแดงนะพอไฟแดงปุ๊บซัดเลย
ได้ครับได้โอ้ไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงปุ๊บซัดเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ อะไรวะ
ไปไปไปโอ้โหอู้ผมโดนชน
โอ้ย โอ้ย
ตำรวจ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 
เฮ้ยไอเก็ตไอเก็ต เออ ซ้ายซ้ายซ้ายเออ ไปไปขึ้นเลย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 
โอ้ซูเปอร์ทำไมเด้งกว่าเพื่อนเลยวะ
เออไม่รู้ไอ้นี่มันดีจังวะ เฮ้ยไปตรงไหนวะ
เอาตามผมมาทำไมพี่ผมมาไลฟ์ผม
รู้ตัด
เฮ้ยชิบหายแล้วไปตรงไหนวะผมตามแผนที่แล้วกัน
ผมมาทางผมพี่ผมมาทางผม
ผมมาตามแผนที่แล้วกัน
ตกแล้ว
ไปแล้ว โอ้
เฮ้ยตามแผนที่เอ้ยตามแผนที่ถูกอยู่วะ
ใครมาวะเนี่ย
ตามผมมาชิบหายทุกคน
<laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ป่า ไม่ได้มานานแล้วเนี่ยเขานี้
โอ้โห มากันช่างปั้นไม่รู้จะเท่าไหร่เลย <laughs> ในในคลิปล่าสุดเพิ่งลงไปด้วยอะไรมาเขาด้วย
ไม่มีนักปีนเขาด้วย มีนักปีนเขาด้วย
เฮ้ยใครคนสุดท้ายโดนเผานะครับบอกก่อนนะ
ไปแล้ว
งานเข้าแล้ว
ห้ามห้ามไต่นะห้ามไต่นะแบบห้ามเหลี่ยมนะ
เอาผมดันให้
ผมเหลี่ยมอะไรพี่ไม่มีใครเหลี่ยมอะไรทั้งนั้นนะ
<laughs> เออเผื่อเหลี่ยมไง แบบคือถ้าถ้าจะล่วงคือต้องปล่อยเลย
ได้เลยเดี๋ยวผมผมดันพี่ให้ลงเอง
ถือว่า <laughs> ถือว่าพลาดถือว่าพลาดแล้วเพราะจะเพราะจะได้ชะลอด้วยไงถ้าแบบรีบเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ชะลอคนข้างหน้า
เอาเลย
ทูป้าขึ้นได้ปะน่ะป้าเขาอะ
ไป ไม่เป็นไรพี่ผมไปรีบผมไปรีบไปกันตลอดเลย ผมอยากโดนเผาอ่ะ
แบง
เรานับแค่คนสุดท้ายเท่านั้น
เราไม่ต้องกลัวบูม เรามี
<laughs>
เรามีคันอยู่ข้างหลังเราอยู่
อะไรพี่ไม่เป็นไรไปเลย
แล้วแล้วซูเปอร์ไอ้เนี่ยอาเกตนี่ขี่โคตรยากเลยขึ้นเขาเนี่ย
ร้อนฟรีด้วย
โอ้ยไอเจ็ดดูดูรถผมกว่าจะขึ้น
อืม
กว่ามันจะมันจะกว่ากว่ามันจะออกตัว
ลื่นชิบหาย
<laughs> ตัวไอ้ขนาดล้อฟรีๆแม่งจะขึ้นยาก
ว้า
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยอ่ะ
มีอยู่ครั้งเอาซีวิกสามดอขึ้นมากับช่างปั้นอืม
<laughs>
โคตรเหนื่อยอ่ะ
โอ้ตรงเลยซีวิกสามดอ
เอ๊อาสามห้าถึงแล้วเว้ย ตายแล้ว ใครโซซิเอ้ยโซซิเกอร์เฮ้ยปล่อยใครปล่อยโซซิเกอร์ขึ้นมาอันดับสองได้ไงวะ
ผมเองอ่ะพี่ผมเปิดเองอ่ะ
โอ้โหปล่อยมันลงมาได้ยังไงวะเนี่ย
พูดเนี่ย
ผมน่าจะโดนเผาแล้วแหละ
รถ
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย
เอ๊ะทำไมรถมัน
อ๋อตรงนี้เป็นเออตรงนี้เป็นกล้องเหรอดูได้อะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีให้กดเบียร์เสียหนึ่งบาทเสีย
ยี่จูกับต้นไม้เต็มเลย
เอ้ยเมื่อกี้ผมจะยิงพี่สา
พี่สอนพี่สอนกด F พี่กด F ลง
โอ้ยลมตีลังกา
ไม่
เออ
แล้วไงต่อเนี่ย
เผลอกันไม่ได้พวกนี้
อ่ะแล้วจบคลิปกัน
แค่สักแค่สักซ้อม meeting ก็โคตรมันละ
เออเนี่ย อืม
ปิดคลิปยัง
โอ้ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้โห